ส่วนใหญ่เนี่ยเรามองว่าการมีส่วนร่วมมันก็คือหาเงินมาเยอะๆแล้วก็ตั้งเป็นกองทุนให้กับโรงเรียนผมว่าขอโทษนะครับเหมือนกฐินปัจจุบันไปมองว่าได้กี่ล้านได้เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วกระบวนการในการจัดทำกฐินนั้นถูกต้องหรือเปล่าการศึกษาก็เหมือนกันเราไปมองที่งบประมาณไม่ได้มองที่การบริหารจัดการการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ คงจะขอนำพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่าน มีกระแสรับสั่งกับคณะองคมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงพยาบาลศิริราชขณะนั้น ท่านตรัสกับองคมนตรีว่าการจัดการศึกษานั้นไม่ใช่หน้าที่กระทรวงศึกษาธิการแต่ฝ่ายเดียวทุกคนทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนช่วยในการศึกษาของประเทศไทยจึงจะเกิดการพัฒนาตัวหน้าที่หลักนะเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการโดยภารกิจแต่ว่าในภาคส่วนอื่นๆเนี่ยจะต้องเป็นส่วนเสริมหนุนให้การจัดการศึกษานั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นและมีคุณภาพประชาชนในพื้นที่หรือในชุมชนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นผมผมจะบอกตลอดว่าในการจัดการศึกษานั้นเหมือนกับการตบมือว่าเราตบข้างเดียวยังไงก็ไม่มีเสียงดังเพราะฉะนั้นเมื่อคุณส่งลูกคุณเข้ามาให้ครูเพื่อให้ครูจัดการศึกษาแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้เกิดเสียงดังได้นั่นก็คือผู้ปกครองจึงมีความสำคัญในการที่จะมีส่วนร่วมในการวางแผนในการจัดการศึกษาในการประเมินผลแม้กระทั่งตรวจสอบเรื่องของคุณภาพร่วมกัน การหนุนเสริมในเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าทรัพยากรมนุษย์นะครับอย่างเช่นการเป็นวิทยากรการเป็นแหล่งความรู้ให้กับทางสถานศึกษาหรือในโรงเรียนยกตัวอย่างเช่น ชุมชนเนี่ยได้จัดการบริหารจัดการในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่ดีอันนี้อาจเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับชุมชนให้เด็กนะครับได้มาศึกษาแล้วครูจะต้องนำองค์ความรู้นี้ไปถอดบทเรียนให้กับเด็กหรือการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นโมเดลในเรื่องของแหล่งการเรียนรู้รีซอสให้กับทางโรงเรียนได้อันนี้ก็มีส่วนช่วยส่วนใหญ่เนี่ยเรามองว่าการมีส่วนร่วมมันก็คือหาเงินมาเยอะๆแล้วก็ตั้งเป็นกองทุนให้กับโรงเรียนผมว่าไอเนี้ยมันเหมือนขอโทษนะครับเหมือนกฐินปัจจุบันคำว่ากฐินนั่นก็คือจะไปมองหางกฐินไม่ดูไม่ได้มอง ตัวกฐินจริงๆไปมองว่าได้กี่ล้านได้เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วกระบวนการในการจัดทำกฐินนั้นถูกต้องหรือเปล่าการศึกษาก็เหมือนกันเราไปมองที่งบประมาณไม่ได้มองที่การบริหารจัดการการที่จะจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพในตัวนี้ต่างหากมันจะต้องมีการหนุนเสริมจากทุกภาคส่วนนะครับ